พี่ขอส่งผ่านกล้องตรงนี้ไปน้องลิซ่าคะยังไงก็มาทานลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ ที่มาที่ไปก็เกิดจากน้องลิซ่าแค่พูดแค่ประโยคแค่คำเดียวจริงๆค่ะว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินค่ะ ดีใจมากที่น้องได้เดินทางกลับมาพักผ่อนที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ยังเป็นความแบบความหวังและความคาดหวังของชาวบุรีรัมย์เนี่ยนะคะว่าน้องลิซ่าจะได้กลับมาแบบมายืนกินลูกชิ้นแล้วก็มาเยี่ยมบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะก็ ยังอยากเจอค่ะยังอยากเจอน้องค่ะ
อืม เราคาดหวังยังไงว่ากระแสมันจะเป็นยังไง
ค่ะใน
ถ้าสมมติตัวได้มา
การขายลูกชิ้นตรงนี้คือคาดหวังนะคะคาดหวังแบบว่าแบบจะได้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่วันที่น้องเดินทางกลับมาพอเราขายอย่างเงี้ยก็มีเข้ามาถามนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาถามว่าน้องลิซ่าได้มายังน้องลิซ่าได้มายังอย่างเงี้ยคือแบบไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่แม่ค้าหรือว่าชาวบุรีรัมย์นะคะลูกค้าจากที่อื่นก็ยังเข้ามาเพื่อถามว่าน้องลิซ่าได้กลับมายืนกินลูกชิ้นอีกหรือยังอย่างเงี้ยนะคะแบบ มันน่าจะแบบมีสักครั้งหนึ่งที่น้องได้แบบได้มาจริงๆค่ะ
อืมส่วนตัวเราเคยเห็นตัวจริงหรือยัง
ยังไม่ได้เห็นตัวจริงมีแต่ติดตามผลงานของน้องอะค่ะก็ยังเป็นแบบแฟนคลับของน้องอยู่อะค่ะตอนนี้
อยากเห็นไหมคะ
อยากเห็นมาก <laughs> อยากเห็นมากเพราะว่าแม่ค้าแบบ ฟื้นขึ้นมาได้ก็เพราะน้องลิซ่าเพราะฉะนั้นไม่ลืมแน่นอนว่าน้องลิซ่าเคยกล่าวให้เราว่ายังไงบ้างว่าเคยกินลูกชิ้นหลังจากวันนั้นมาแล้วก็ทุกคนทั่วประเทศไทยแม้ว่าจะเป็นต่างประเทศก็ยังรู้จักลูกชิ้นยืนกินจากที่เราออกข่าวไปให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ยนะคะก็ที่มาที่ไปก็เกิดจากน้องลิซ่าแค่พูดแค่ประโยคแค่คำเดียวจริงๆค่ะว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินค่ะ
แล้วถ้าสมมติตัวมาจริงๆแล้วมันจะขนาดไหน
โอ้อันนี้ขนาดคำพูดว่าอยากกินจริงๆเนาะว่าอยากกินแค่อยากกินแค่นั้นอ่ะคนก็ยังหลั่งไหลมาถ้าตัวน้องลิซ่ามาจริงๆโอ้ ลูกชิ้นยืนกินแตกเนี่ย <laughs> แตกเลยค่ะยังไงก็อยากให้น้องมาค่ะจากใจของแม่ค้าเลยค่ะอยากให้มาค่ะ
แล้วเห็นว่าเราจะให้น้องทานฟรีเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
ให้น้องทานฟรีเลยใช่ไหม
โอ้ยทานฟรีไปเลยค่ะน้องจะทาน1 เดือนหรือ1 ปีร้านลูกชิ้นยายพา support เลยค่ะบริการให้น้องถ้าน้องอยากจะทานเพราะว่าตอนนี้ร้านของลูกชิ้นยายพาเรามีลูกน้ำจิ้มพริกเผานะคะที่น้องอยากจะทานก็มีก็คือถ้าน้องลิซ่ามายังไงแค่บอกว่าอยากทานนะคะพร้อมเลยค่ะพร้อมให้ทานฟรีไปตลอดเลยค่ะ ตัว ขายดีของบุรีรัมย์เรานะคะลูกชิ้นบุรีรัมย์ตัวนี้แล้วก็คู่กันกับน้ำจิ้มน้ำพริกเผาที่น้องลิซ่าอยากจะทานนะคะตัวนี้พี่ขอส่งผ่านกล้องตรงนี้ไปน้องลิซ่าคะยังไง มาทานลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะตอนนี้ทุกคนเฝ้ารอน้องลิซ่ามาค่ะขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหน
โอ้ยตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นก็ยังแบบเหมือนกลับมากระแสวันนั้นอีกรอบนึงนะคะ ก็แบบตื่นเต้นก็ยังแบบรอแบบ มีหวังนะว่าน้องจะมา
อยากจะจับมืออยากจะขอบคุณแบบขอบคุณมากถ้าลิซ่ามาน่ะ คงจะเป็นบุญของร้านลูกชิ้นน่ะ <laughs>